ปล่อยเบรกนะ
อ่ะนะฮะวันนี้ก็ มาตามนัดนะครับ สำหรับการปิดไปสามรายการสี่รายการนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาขึ้นอีกหัวหนึ่งนะฮะมีหัวล็อกกี้ นะคลิปที่ก่อนผมถ่ายไปแล้วนะว่ามีสามหัวแล้วก็มีกระบะดำนะฮะ คันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะไปส่งที่ โคราชนะครับ โดยรถสไลด์ฮุกสิงรถยกนะฮะ อยู่เสริงสางนะฮะเดี๋ยวนี้จะไปเอาอีกหัวหนึ่งนะฮะจะไปเอาอีกหัวหนึ่งหัวหนึ่งก็อยู่นี่แหละนะฮะ นี่ขึ้นไปแล้วไปเดี๋ยวไปดูอีกหัวหนึ่งครับว่าเป็นหัวไหน นี่หัวหนึ่งก็ ที่เขา กำลังยกมาครับ นี่ฮะโอ้เต็มคันรถเลย เนี่ยเป็นหัวล็อกกี้ขาดีดขาดีดมันอยู่พุ่นเด้อ เอามาแล้วบ่เนี่ยเออเนี่ยขาดีดกับ ข้างหลังนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราสไลด์ลงครับ
เรื่องสร้างเรื่องสร้างเรื่อง
โอ้เต็มคันรถครับ
ขึ้นมาได้ รถเบรกมาหรือยัง อ่ะรถจอดเลย
โอ้นิ่มจริงๆถาด
เป็นไง
ฮะ อ่ะนะฮะก็ถาดเจ็ดเมตรตัวนี้ นะจะหมดไหม ขึ้นได้อยู่นะเพราะว่ากระบะนี่ก็ใหญ่อยู่นะฮะกระบะตัวนี้เป็นกระบะดำรถมิตซูหกล้อนะครับ
รถนาไว้
มีครบชุดนะเดี๋ยวผมดูก่อน
รถมารถหนาไว้
นะต้องเช็ครายละเอียดว่ามัน มีครบไหม อ่านะครับตัวปั่นดำ กระบอกดำก็อยู่นี่ครับคัสซีเทียม ครบอยู่นะเพราะเพราะว่าไม่ได้ตัดออกนะครับเนี่ย
หลังคาผู้หนึ่งล่ะ
แล้วก็หัวล็อกกี้
ขึ้นหลังคาผู้หนึ่ง มามามา ยกอีกเออเอาพ่นพ่นพ่นมา มามาลงเลยครับลงเลย
หัวตัวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะหัวตัวนี้นะฮะ ขายไปหมื่นห้าหัวนี้สี่หมื่น
มาดันมาหาผมดันมาหาผมเอา
นะฮะกระบะนี้เท่าไหร่
พอพอพออย่าดันหลาย
จำไม่ได้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงไปหนาก้อนไปหนาระวังมือ
ยกเดินหน้าไป ยกละถอยหลังยกละถอยหลัง
อ่า
เดี๋ยวช่วยทำมาทำไม ถอยหลังถอยหลังมั่ง ยก
อันนี้เอาออกได้ป่ะเนี่ยมันสิแตกนี่ อันนี้นี่
อ่า
เสือกมัดไว้ซื้อดอกนี่
ยกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวโยกก่อนตัดเอาเอาอย่างมาตัดก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ยกดันมาหนา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนกำลังเอาของ
แขวกัดเลยนาย เอาขาหน้าดึงมากก็ได้ โอ้สปาต้ารุ่นนี้ตายอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่แม่นตายน้ำมีดแล้วตายน้ำสนิม
ตายน้ำสนิม
<laughs>
มันบ่แตก มันจะลงใต้นะ
เออ อ่าเอาเข้าหัวเก่งเลยครับ เดี๋ยวเข้าหัวเก่งเลย นายนายเอายัดใส่หัวเก่งไว้นาย
เนี่ย ไปได้หัวเก่งเลย
แต่จังว่างลงมันจะลงไปพอดี
นะ
เอาตามตาม
อ้าวพ่อพ่อวางที่นี่วาง
โอ้พอดีหัวเลยวะกระบะตัวนี้
เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำจะมาเบิ่งกูเบิ่งเบิ่งเบิ่งหัวนี่ เอาตาม
อ่าโอ้แตกแตกไฟแตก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 
ตาม
อะไร
ตามไป ตาม
ได้เลยครับได้เลย ได้มันจะได้บ่นั่นหลายไง
ฮะ
มันจะได้ห้องตัวนี้
เออโอเคเลย
มันจะได้
โอเค
ถอยหลังมาอีกได้ทั้งดี
อ่า
ข้างนี้นะดึงมากเลย
ยกลงมา
ดึงมาพี่ดึงมาฮึบ
มาอย่างมา
ฮึบ ฮึบฮึบโอ้ยแจ๋วโอ้รุดเลยนะมันขาดได้นะดึงแห้งไหล
ตามตาม
โอ้ มันนั่งพุอยู่หัวนี้ มันมีคนมาขอซื้ออยู่นะครับหัวนี้ นะแต่แกจำไว้แค่ร้อยเดียวเอง มันก็เลยทำนะ
ฮะ
หัวพุหัวพุครับ
กูเขาก็นี่มา ออก
เออก็เออเออก็พวกอันนี้ก็ได้ครับ
เอาสายเอาสาย
เอ้ยรีบๆไปแบกน้ำยาล้างเครื่องมาล้างหนึ่งเลย เอามาใส่ท้ายเลยกระบะ อ่ะก็ ติดไปสี่รายการ อ่ะ ผมไปส่งให้ที่จังหวัด โคราช โอ้ เนี่ย สไลด์ แพงนะครับไม่ใช่ว่าถูกๆนะ รถสไลด์โอ้มีวินด้วย ครบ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 
บอกกันมาพอกันอยู่ข้างหน้าจะเอาเงินมาสิเด้อ
อะไรวะเออ โอ้วิน เวนไฮดรอลิกด้วย เอาเลยครับ คืองานต้อง พร้อมหมดเลยหน้าหลังเลย นี่ เต็มเหยียดครับ อ่ะใครเจอก็ข้างทางก็คอมเมนต์มานะฮะ สำหรับ รายการนี้นี่เบอร์โทร น้ำยาแล้วเครื่องเอามาขึ้นรถไป ลืมอย่างบ่ลืมอย่างว่า พวกหัวกอกหัวเก่งเนี่ย
พร้อมขึ้นนะ พร้อมขึ้นเนาะเสีย
ฮะ
พร้อมขึ้นเนาะครับเนาะ
ครับ พร้อมขึ้นยังไง
หมายถึงเกี่ยวสไลด์ขึ้น
โอ้เอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นเลย แล้วเราติมัดแล้วเราตินี่
เรียบร้อยครับ
ไปฮอดไปจะเอาขึ้นเรือ หัวเดียวจะว่าล่ะ เต็มครับ โอ้ยเหยียดเลยครับ โอ้ซอฟดีจังเลยครับ เต็มคาราเบล
โอเค
ในห้องใส่
เก็บสายไฟ ห้องเถ้าแก่
เอากุญแจใช่ป่ะนี่
แกน้ำเถ้าแก่
โอ้
ถามเจ๊ดิ
เออไปเอาน้ำเจไปเอาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาน้ำเจไปกุญแจใส่ เป็นล็อก อย่างสิดิ นะ เดี๋ยวไปเก็บปลายทางนะปะ
ครับผม
ถ้ารถเดี๋ยวเขาจะโอนให้หรอกเพราะว่า คนซื้อเนี่ยอยู่สกล
รถมันทำอยู่ไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังกระปุก ไม่ได้เพราะ
ถ่ายรูปครั้งนี้ก่อน เดี๋ยวรอเอนี่ก่อน น้ำยาล้างเครื่องก่อนพอดีเขาล็อกห้องไว้ กุญแจรู้อยู่ไหนไม่รู้ อยู่เก๊มีบอนัสไหมบ้างอยู่เก๊ก็นะกุญแจ กุญแจอยู่เก๊น่ะ เอ้าก็ขอบคุณนะครับลูกค้า